แฟนคลับ Official
เออพี่ดีม
ว่าไงน้องชาย
ซีรีส์ปรสิตเป็นไงบ้างอะ
โอ้กระแสตอบรับดีมากเลยอะแต่ตอนเองตายนี่คือแบบมีแต่คนแบบเศร้ากันทั้งนั้นเลยว่ะ แม่ง
ขนาดนั้น
เออดิ ตกใจเหมือนกัน ก็ยังคิดอยู่เนี่ยตอนต่อไปจะเอายังไงดี ก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน
ผมคงไม่ได้แสดงแล้วแหละ
ใช่เฮ้ยนี่ถึงแล้วถึงที่พักแล้ว
เฮ้ย
ใช่บอยเปิดประตูให้หน่อย
เดี๋ยวไปเปิดลงรถให้เพื่อนแป๊บนึง
ขอบใจมากเพื่อน
ผมลงก่อนแล้วกัน
เอออาจจะ เอารถเอานี่รถที่เราเช่านี่หว่า ไม่เป็นไรเราจอดข้างหน้าก็ได้จอดข้างหน้านี่ก็ได้มันเป็นรถที่เราเช่าไว้ไงลืมเลยลืมคิด
ออกไปแล้วแหละเขาน่าใจ
เดี๋ยวผม
เอาแต่คันเล็กมันจอดได้อะ
เดี๋ยวมากันครบไหมเนี่ยมากันครบไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ
มาครบครับ
เดี๋ยวมันขาดใครไปไม่เอารถไปไหน เอารถออกมาจะกินเข้าไปไม่ได้
รีบเดี๋ยวรถหาย
จะกินเข้าไปไม่ได้นะไม่กินไหนกัน
มันถือว่าเหมือนช็อกโกแลตเนี่ย
ยางแบน
เอามาแบนเลยตอนนี้ชิบหาย มานี่ มึงจะกินรถเข้าไปทำไมออกมา เอาค่อยๆเข็นมาเข็นให้กูหน่อย
เอาเข็น
อ่ะ
ลำบาก
เข็นกันแรงๆหน่อยสิ
มิวเข็น
เอาเข็นไปอีก
เป็นรายการท่าแต่ล่าสุด
เอานั่นแหละ มาพังเลยตอนนี้วะเนี่ยโอ้ยตายไม่ปิดรถไว้มีมาครบกันไหมเนี่ยมาครบศัตรูยังเนี่ยเดี๋ยวนะครบแล้วเหรอมันขาดใครบางคน
ไม่แล้วใครเขาปิดประตู
นั่นอ๋อไอ้ก้าว
ด้านใน
เออทุกคนอย่าเพิ่งเข้านั่นไงแม่งเข้าไปอีกแล้วมันเข้าไปอีกแล้วตั้งแต่ซีรีส์ปรสิตทุกซีรีส์เลยมันจะเข้าไปก่อนใครเลย แม่งไง
ชอบเดินเข้าไป
โอเคทุกคนเข้าเลยเชิญตามสบายพักได้ตามสบายไป
ไปทุกคนตามสบายพัก
ไปเข้าเลยสกายไป
ปิดประตู
มาออมสินโอ้ยจะตีกูทำไม เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาดูก่อนดิว่ามันมีอะไรบ้างใจเย็นสิจะรีบไปถึงก็จองเฮ้ยมีสระว่ายน้ำอู้สุดยอด ดู
แล้ว
ใหญ่เลย
ไม่รู้กูโดดก่อนแล้วอาบน้ำไม่อาบบอก
เสียดีมริมสระ
เอ้ยเลี้ยงตามสบายตามสบายวันนี้ กินคอลีนใช่ไหมเพื่อน
กินมือ
โอ้โหไอสันดานเอ้ยเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งชมอะไรไปไอ้นี่ก่อนไปหาห้องพักก่อนแต่ละคนอะไปว่าใครจะนอนห้องไหน
จอง
ไป เอาไปสิเอาหน้าปิดประตูใส่กูอีกไอชิบหาย
ห้องไหนวะ
ไปตามสบาย
หลงทาง
จอง
ฮะ
จอง
เดี๋ยวหนูต้องไปก่อนนะพี่เดี๋ยวหนูกลับมาใหม่
เอ้าทำไมอะไปไหน
แม่เรียกให้กลับบ้านก่อนนะ
เอาเหรอไม่มาพักผ่อนก่อนเหรอ
ก็เดี๋ยวหนูกลับมาใหม่ไงเดี๋ยวหนูไปก่อน
ให้พวกพี่ไปส่งไหมหรือยังไง
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวยืมรถพี่รีบก่อนแล้วกัน
ได้
ได้
รีบมานะเจอกันเจอกัน
เจอกันพี่
เจอกันเจอกัน
เราอยู่ที่นี่ยาวๆเพื่อน
ใช่อยู่ประมาณ4 วัน 3 คืนอยู่ที่นี่4 วันไปเลย
จะต่อยไว้ยังอยู่สักประมาณ10 วันอะไรเงี้ย
โอ้ใจเย็นเงินกูเพื่อน ตามสบายเอ้ย
ทำไมอยู่ไม่ทองอ่ะ
ก็พักผ่อนไงแบบได้เปิดสตูดิโอใหม่แต่เรายังไม่ได้เข้าไงเข้าใจไหมเราก็เลยมาพักผ่อนก่อนไงและเตรียมไปทำงานหนักๆไงเข้าใจไหมพวกมึงเข้าใจไหม
แล้วทำไมตอนนี้
งานหนักใครเขาทำกันซีโอทำหนุน ใช่ไหม
ไล่ออกให้หมด
แต่กูแอบดูห้องทำงานเรานะเพื่อนโคตรสวย
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวรอดูเอ้าไปจะตามมาเป็นปิงทำไมก็ไปหาห้องสิโอ้ย
ก็นี่ห้องเนี่ยจอง
เดี๋ยวห้องกูเป็นไหนมันไม่มีหรอกมึงจะพูดให้เป็นลางทำไม
ตอนนี้ได้ไหม
ไป
ห้องนี้มาดิมห้องนี้วะ
เดี๋ยวกูนอนกับมึงก็ได้
นอนด้วยไอ้เหี้ยกูกลัวผี
ไหนอ่ะโอเคเข้าใจละไป
อะไรเดี๋ยว
คืองงไหมบอยคือกูเป็นเจ้าเป็นแบบเลี้ยงอ่ะแต่สุดท้ายคนเลี้ยงต้องมานอนโซฟามึงงงไหมมึงงงไหม
มันก็ปกติหรือเปล่า
เพื่อน love เพื่อน love มานี่ก่อนเพื่อน love มานี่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 เพื่อนเราต้องอยู่ห้องนี้เราเพื่อน
มีห้องดีๆให้ใช่ไหม
ใหญ่เลย
เฮ้ยดีกว่าพวกมันอีกนะเนี่ย
ไหน
ห้องนี้แหละ
ไปกูเอ็กซ์ซิสพวกมึงแล้วไป
เรามาแย่งเขานอนได้ปะ
ไม่ได้ไป
ห้องนี้ก็
ไม่มึงด้วยไปมึงด้วยไปไปเดี๋ยวเรียกอีกทีนึง
นอนลงรถนอนลงรถ
ประตูไม่โคตรประตู
ล็อกแล้วอ่ะไปเดี๋ยวเรียกอีกทีนะทุกคนเดี๋ยวมาเรียกเจอกันอีกที
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เป็นผู้หญิงไปเอาไอลิฟ
นอนลงรถครับ
บ้ามึงจะไปนอนลงรถอะไรมึงออกมานี่
โอเค
มานี่โอ้ตาย
ให้ก้าวเปลี่ยนประตูดิว่าประตูมันเปิดประตูกูไว้ป่ะเพื่อนตรงนี้ให้ก้าวมันเปลี่ยนประตูดิ
โอ้ได้พักผ่อนสักทีจะเล่นน้ำเลยไหมบอยหรือยังไงดีวะ
มึงล้างตัวก่อนไอ้สัส
ล้างตัวก่อนใช่เราควรล้างตัวก่อนอ่ะล้างแป๊บนึงนะอ่ะกูล้างเสร็จแล้วไปตามมึงอ่ะไปล้าง
เออ
แต่ที่นี่มันวังเวงวังเวงไงไม่รู้ว่ะ
คิดมากพักผ่อนน่ะ
ทุกครั้งที่เรามาพักผ่อนนะไม่ซอมบี้ไม่ปรสิตหรือก็ไม่ก็ผีอะที่ต้องเจออะ
เอ้ยดูกูตบปากแตก
ไม่ก็ฆาตกรแม่งเอ้ย
โอ้ไม่มีหรอก
ไม่
ปากมีก่อยไม้เล่นด้วย
คิดมากไปเล่นน้ำกันทุกคนไปทุกคนไปเล่นน้ำไปเร็วทุกคนไป
ไป
ก้าวฝากทำอาหารให้หน่อยนะเพื่อนก้าวเพื่อนทำอาหารให้หน่อยนะเพื่อนขอบใจมากเจอกันไปทุกคนเล่นน้ำโดดโดดโดด
ห้องกูด้วยเพื่อน
อ๋อ what the fuck
ไป
ไม่ช่างกันเหรอ
กูไม่สนเลยแล้วกูโดดแล้ววจบผม บอ
เดี๋ยวนะทำไมนัดมันนิ่งแปลก
เฮ้ยนัด
เฮ้ย
ไอ้นัด
จมน้ำไปแล้ว
มึงจะตายเหมือนซีรีส์นั้นไม่ได้ ไอ้นัดอ๋อ
อะไร
อ๋อยังไม่ตาย
อะไร
ทุกคนเดี๋ยวจะแนะนำให้อีกรอบหนึ่งนะน่าจะรู้จักกันแล้วคนนี้ชื่อลิฟนะเป็นเด็กฝึกงานคนใหม่นะรู้จักกันไว้
เป็นเพื่อนออย
ๆครับ
ไม่ใช่พี่รุ่นน้องผมใช่ไหม
ไม่ใช่รุ่นน้องรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เดียวกัน
เป็นเพื่อนออย
มีฮะนั่นมันลิฟกับไม่ใช่โอ้โห ไอ้โถไอ้
ใครกินพิซซ่าไหม
มาแล้วลาออกเลยได้ไหม
ไม่ได้ ลิฟก็มีความสามารถหลายด้านเลยตัดต่อได้แล้วก็ล่าสุดเห็นลงเพลงใหม่นั่นแหละก็เลยจะเอามาฟีดกันเร็วๆนี้ฮะ
ดิวนี่เป็นคนกลับมาแล้วเนี่ยข้างๆมึงเนี่ยเห็นไหมนะคนกลับมาแล้ว
นี่มึงจะหันไปได้ไหมก็มึงนี่แหละ ลิฟเผื่อยังไม่รู้จักคนนี้ก็คือเป็นหัวหน้าตำแหน่งฝึกงานให้พวกเองนะ
ดีครับ
เขามีนามว่ามดนะ
ใช่มีนามว่ามดชื่อมด แล้วฮะเปล่าแล้วก็คนนี้คือหวานใจของเขาใช่ไหมครับ
ใครหวานใจครับ
ใช่เปล่า
จักกรูไว้
มึงทำเสียงมันนะ
ความรัก
อุ้ยตีอยู่ทำไม
พูดเป็นเล่นอ่ะทุกคนเล่นน้ำไปอย่าไปหาก้าวแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะไปเอาเรื่องไปตามเรื่องอาหารก่อน ก้าวอาหารอยู่ไหนวะก้าวอาหารสักยังเพื่อน
เจ็บ
แป๊บนึงนะปิดประตูก่อนชึบ เอ้ยโดดน้ำว่ายไปวู้โอ้ยจะ ผลักกูทำไมเนี่ย บอยไปเลยเพื่อน ไปจะเต้นอะไรกันไปไปไป
นัดคิดว่าพวกมันเริ่มเมายัง
ว้าวยาว เป่า ยันเช้ายันเช้ายันเช้า ว้าว
โอเค เมาแล้วล่ะ
เบาเอ้ยเอาเบียร์มาอีกขวดดิเอามาอีกแก้วเร็ว
ๆหมดแล้ว
อะไร
พี่ดีไม่ตอบผมมาดู
อะไรมีอะไร
ผมไม่ไหวแล้วผมปวดหัว
โอ้ยคออ่อนว่ะกระจอก โอ้โห ไปนอนไปนอนพรุ่งนี้
ไปนอนแล้วใช่ไหมไปนอนด้วย
เดี๋ยวผมพามันไปนอนให้เดี๋ยวผมไปกล่อม
ได้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปทะเลกันนะเอ้า มึง
ล่วงแล้ว
วิฮิว
ไปนอนด้วยไปนอน
ฝันดีเว้ยฝันดีฝันดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า จู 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 จู
คิดว่าพวกมันเมายัง
ไอเอาเบียร์มาอีกแก้วดินัดพี่ขอโอ้ยบอก
แต่เมากันหมดแล้วมั้ง
พี่เนียนพี่เนียน
ฮะ
เป็นไปได้ในทางทฤษฎี
หนูไปถ่าย story อะนะแบบแสงกำลังดีเลยโคตรสวยเลยพระจันทร์
เจอกันน้องชายเฮ้เจอกันน้องสาว
โอเค
โชคดี
อะไรเนี่ย
เจอ ไปยันเช้ายันเช้าไปยันหวัง
เจ้ายันเจ้า
เอ้ยอย่าไป
ละกัน โอเค
ว่าไงเพื่อน
ขอตัวไปนอนก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยบ้าเปล่า
ต้องมากิน
ต้องไปนอนแล้ว ไปนอนไปนอนไปนอนไปแล้วไปแล้ว
ใช่หรือเปล่าสกาย อ้าว เหลือเราสี่คนซะแล้ว
เดี๋ยวไม้ก็กลับมา
ยันเช้ายันเช้ายันเช้าเอ้ยเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นไอ้อะไร
พี่มัน
มัน ไอ้มันเป็นงึกงึกงักเฮ้ยเจอเฮ้ยจับ
หนูไม่ตลกจริงๆมันน่ากลัวเว้ย
จริงอ่ะเปล่านี่เอาเกลือไป
พี่ติ๊
อะไร
มันเอาเกลือมาจากห้องครัว
มันมีผี
จะบ้าเปล่าเป็นไปไม่ได้
จริงคือเมื่อกี้หนูขึ้นไปถ่าย story เว้ยแล้วแบบมันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้แบบคือหนูอ่ะได้ยินเสียงเคาะประตูเว้ยแล้วทีนี้หนูก็เดินออกไปดูใช่ไหมแล้วแบบไม่มีใครเลยอ่ะมันเงียบมาก
ไม่เมาหรือเปล่า
เฮ้ยหนูไม่ได้ดื่ม
ไม่เมานะ
บ้า
มึงพวกมึงอะเมา
คือ
เมา
คือเอาง่ายๆไม่ต้องกลัวหรอกคือที่พักอะพี่จ่ายมาแพงเว้ยคือ จะมีอะไรก็ช่างมันนอนไปเลยคือเราจ่ายไปแล้วอะช่างหัวมันไปเลยมีอะไรก็ไม่ต้องกลัวเสียเงินไปเป็นหมื่นไปมาให้นอนเถอะ
สอนเอาเหล้ามาวางไว้ที่เป่าที่เต่า
มีสกายอยู่ไม่ใช่เหรอก็อย่าให้สกายคุ้มครองไปก็ได้ปะไป
โอเค
กูงุนงิดแล้วว่าไม่เล่นแล้วไปนอนดีกว่าปะโอ้
นอนแล้ว
ไม่งุนงิดเลยผีบ้าผีบอเลยวะแม่ง เจอแล้วกูจะต่อยเลยถ้าเป็นผีผู้หญิงนะ แต่ถ้าเป็นผีเด็กกูจะตบเปี้ยเลยกูบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน
จริง
บอกไว้ก่อนถ้าเป็นผีผู้หญิงกูทำเมียเลยแม่ง ห้องนอนอยู่ไหนวะ
ห้องนอนไม่อยู่ห้องบอล
เอ้ยอยู่ข้างล่างนี่แหละอยู่นี่
ห้องบอลไอ้
บอยมันนอนดิเพื่อน
แล้วกำลังจะมีนอน
ขี้แป๊บ โอ้ เช็ดตุ นอนอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมวะ
นอนก็นอน
มันก็ไม่เห็นมีอะไรวะเนาะ
จะมีอะไรบ้าเปล่าหงุดหงิดชิบหายเลยผีบ้าผีบอไม่ได้จริงก็ออกมาเลย เฮ้ย แป๊บหนึ่งไปล้างหน้าก่อน ซุปเปอร์กับจู
นี่บ้าโฆษณา
เห็นไหมฝันเราฝัน มันไม่ได้ฝันนี่เราเมาเฉยไม่มีหรอก
คิดมากก็เกิดบ้าหลอนบ้าบอที่สุดเลย
บ้าบออยู่ข้างนอกไงเข้ามาไม่ได้หรอกผีอ่ะ โอ้โหไปดิรออะไรอ่ะ มีจริงด้วยมีจริงนัดผีไป
อะไรพี่
ผีพ่อผีแม่ไม่รู้ไอ้ผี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 ทุกคนผีเอาห้องน้ำ ผี ผีผีเอ้าหายไปไหนกันหมด ฮะ
เราอาจจะคิดไปเองเว้ยงั้นเรามารวมตัวกันก่อนแล้วนับคน
เออใช่ไปเจอกันห้องรับแขกห้องรับแขกไปทุกคนห้องรับแขก
ไม่ใช่ห้างนั้น
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
กูโดดแม่งลงมาแล้วเนี่ยอะนั่งคุยก่อน
เดี๋ยวอะไร
นั่งคุยก่อน
คือ
ผีอะไร
มันเดี๋ยวเล่าให้ฟังมานั่งก่อน
มา เอาอยู่กูนั่งไหนดีวะเนี่ยเออ
คืออย่างงี้
กูเท้าอย่างงี้
ก่อนหน้านี้
สบายดี
พวกพี่กำลังเมาอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไมค์บอกจะไปถ่าย story อ่ะ
ใช่ใช่
พี่ก็ให้ไมค์ไปถ่าย story แล้วทีนี้ไมค์วิ่งลงมาบอกว่าได้ยินเสียงเคาะ แล้วก็แบบเหมือนกลัวใช่ไหมตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าอุตส่าห์จ่ายค่าที่พักแล้วคือตอนนั้นไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะพี่ก็เลยไปนอน จากนั้นพี่กับบอยเนี่ยเห็นเต็มตาเลยมันอยู่ข้างนอกแล้วพี่ก็ท้าบอกว่ามันเข้ามาไม่ข้างในไม่ได้หรอกสุดท้ายมันอยู่ข้างๆพี่วิ่งออกมาตะโกนแหกปากเลยเนี่ย
โอเคงั้นเรานับคนนะเผื่อมันจะไม่โผล่มา
พี่ดี
เผื่อมันจะไม่โผล่มาข้าง
ไม่พี่
เมาเหอะพี่
ๆงั้น
ว่าพี่เมาจนหลอนน่ะพี่
อาจจะเป็นดิมมันอาจจะเป็นใครสักคนก็ได้งั้นเราลองนับคนไหมมันอาจจะไม่โผล่มา
ตอนนี้มีกี่คนตอนนี้มี9ใช่ไหมเนี่ย
นับก่อนไหมนับทีละคนเลย
โอเคมาอ่ะ1
2
3
4
5
6
7
8
มึงอะ
มึงอะ
เรามองอยู่
เฮ้ย
โอเคกูรู้สึกตาฝาด
เดี๋ยวว้ายเฮ้ยไอ้ แม่ง10ข้างๆกูเลยเอาไงไป
เฮ้ย
มึงใส่กันเด็กโอเค
กูเอก
กูไปที่อื่นไป
เบาๆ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 เงียบที่สุดเงียบที่สุดนะไม้เงียบเงียบ เว้ยไม่อย่าพี่ไปข้างนอกแป๊บนึงนะพี่ขี้เสร็จแล้วไปละ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกไม้ไม่มีอะไรหรอกไม้
อะไร
เอ้ยจะ <laughs> ไม่พี่ขอโทษไปมา โอ้อะดรีนาลีนหลังของมึงชกที่พังเลย ไปเร็ว
คืออะไรพี่
ไม่ อะไร กูแอบหน่อยดิวะนี่มันจะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้าไม่เอามาหนึ่งสองสามฮึบ เอา จิบหายแล้วกูไปละ บอยแอบไหนดีวะ ไม่โอเค
มันไม่รู้มันโง่ผีมันโง่ไม่รู้หรอก
เอา พังอีก
นี่กูวางไม่
ผีมันโง่จริงๆเลยเชียวมันไม่รู้ว่าเราอยู่นี่
ว้าย มานี่ออกมาเอาพังเอานี่โอเคได้อยู่คือไม่ได้ใช่ไหมฮึบปั๊บซอสเป็นไง ซอสเป็นยังไงพี่จินเนียดไหมล่ะ
อัจฉริยะพี่
แน่นอนโอ้โห
มาไม่ได้หรอก
ใช่เดี๋ยวอาบน้ำโชว์เนี่ย สบายเย็น
คนหล่อเท่เลยพี่
แน่นอนน้องชาย เดี๋ยวนะมันเงียบกันแปลกๆ
ข้างนอกเกิด
วายซอสเปิดซอสดันไม่ออกดันไม่ออกกูทุบแม่งกูไปแล้วไป
พี่ได้ก่อนพี่
อะไรซอสอย่ากระโดดไปเอาชิบหายละ ไม่มาออกมา
กูตกใจวินไอ้ห่ากูตกใจ
บอยอยู่ไหนวินอยู่ไหนเฮ้ย
กูอยู่ข้างแขกเพื่อน
อยู่ข้างล่าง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 
เอาไงดีวะแอบไหนดีวะ
เฮ้ยว่าข้างนอก
ข้างนอกมีอะไรแบบนั้นไง โอเค
เร็วตา
อะไรกูขอโทษกูขอโทษ เข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเอาอ่างมาวางเอามาวางเอามาวางสิ วาง เออ ให้มันได้อีก
2 3 4 5 1 2 3 4 5 6
ไป7 8 9ไปแล้ว ว้าย บอยตามมาเข้ามาเข้ามาบอยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด
ไอ้ยี่นี่ก็ชิวจังเลยเนี่ยไอ้สัส
เยี่ยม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 
ไปไหนมา
เฮ้ยมานี่เข้ามาเร็วๆมานี่เข้ามาอย่าพีเอาเข้ามา ผีมาเลยนะ ว้ายมันจะไปรู้ไหมล่ะชิบหาย ขับกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วขับออกทุกคนไป
ดิมมานี่ก่อนดิมมานี่ก่อน
อะไร
กูเดียน
ที่มันดิจา
เอ้าน้ำออก ไป ไปขับกลับบ้านกูไม่อยู่แล้วกูยอมเสียตังค์ก็ได้ ไปเร็วไปเร็ว ไปดิรออะไรอ่ะ
ไม่
เ
ฮ้ยผมโดนทิ้งเฮ้ย
ไปกูไม่รู้แล้วโชคดีน้องชายไปแล้ว เฮ้ย
ทำไมแมวอยู่เนี่ยแล้วรถ สงสัยย้ายที่มั้งเนี่ยทำไมมันเงียบลงมาเนี่ย ทุกคนอ้าวไปไหนกันวะ ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวมา สงสัยไปนอนมั้งเนี่ยทุกคนอ้าวไม่อยู่นี่เหรอ ไปไหนนะเนี่ยก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวกลับมา